สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเก่า คุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ มีแต่พระสวยๆนะคะ พระบ้านๆนะ ท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะ อืม รายการที่หนึ่งนี้เป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อทันใจนะคะ วัดพระธาตุช่อแฮนะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะ แผ่นปั๊มนี้เอาสองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาท สนใจโทรมาปิดได้เลยนะ หลวงพ่อทันใจนะคะ วัดพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่นะ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็น หลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแคนะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ เหรียญนี้เอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท มันจะสะท้อนเนาะ เวลาไฟมันก็จะสะท้อนไฟนะคะ ด้านข้าง สามร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญ ท่าน เอี่ยมนะคะเหรียญอาจารย์เอี่ยมนะ ท่านอาจารย์เอี่ยมนะคะ เนี่ยค่ะด้านคา เอ่อวัดสะพานสูงนะคะ เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงอันนี้เอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะ ท่านอาจารย์เอี่ยมนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ เอ่อต่อไปเป็นรายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสายนะคะปีสองสี่แปดสองนะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะเนี่ยค่ะ โทรมาปิดได้นะคะ อันนี้เอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทห่วงเชื่อมนะหลวงพ่อสายนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญฟูนันนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะอันนี้เอาสามร้อยบาทนะคะเหรียญฟูนันนะนี่ค่ะ ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ สามร้อยบาทนะคะฟรูนัน ต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นพระพุทธหล่อโบราณนะ ไม่รู้ที่ว่ามันเป็นที่ไหนนะคะคุณลูกค้า เนี่ยค่ะ หนูได้มาแบบนี้อ่ะ มันเป็นแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้า อันนี้เอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทสนใจก็โทรมาปิดได้นะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี่เป็นเหรียญ หล่อโบราณนะคะเป็นเหรียญเกจิไม่รู้หลวงพ่ออะไรเหมือนกันนะท่านใดดูที่ทราบที่สนใจ องค์นี้นะคะโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ เอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เนี่ยค่ะ สามร้อยบาทนะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะ สวยๆเลยนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ วัดช้างให้นะคะปีศูนย์เจ็ดนะนี่ค่ะ อันนี้เอา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท สนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ หลวงพ่อทวดนะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะนี่ค่ะ ชอบก็โทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า อันนี้นะคะ อันนี้เอา อันนี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะสี่ร้อยบาทนะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นพระปิดตาวัดทองนะคะ เป็น เป็นเนื้อสำริดเงินนะคะ ท่านใดสนใจ ก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยๆเลยนะคะ พระปิดตาวัดทองเนื้อสำริด เงินนะคะ องค์นี้เอาหนูเอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทสนใจก็โทรมาปิดกันได้นะ โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ เราไปรายการที่สิบเอ็ดกันเลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จหกชั้นนะนี่ค่ะ ถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดกันได้นะคะ อันนี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ถ้าใครสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยๆเลยนะคะ สมเด็จหกชั้นนะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ สิบสองนี้ รายการที่สิบสองนี้นะคะเป็นพระสมเด็จเจ็ดชั้นนะ มัน เนี่ยแหละค่ะคุณลูกค้าเป็นวัดตโนดหลวงนะคะ หนูคงจะอ่านถูกแล้วเนาะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ ด้านหลังมาเป็นยานเนื้อคลั่งนะคะ นี่ค่ะ คุณลูกค้าเห็นกันชัดไหมอ่ะ อันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณตาบางคนเขาก็บอก บางคนเขาก็ไม่บอกนะ บอกแต่ชื่อพระ บางคนเขาก็ ที่หนูได้มา บางคนเขาก็บอก ชื่อวัดด้วย อืม อย่างเออเมื่อกี้เขาบอกสมเด็จก็คือสมเด็จนะว่าแบบ คู่หนูนี่ก็ตามนั้นนะเนาะ <laughs> หนูก็ อธิบายให้คุณลูกค้า หกชั้นก็คือหกชั้นอ่ะ อันนี้เจ็ดชั้นนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะองค์นี้สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระนางพญานะคะ สนใจก็โทรมาปิดได้นะนี่ค่ะ ถ้าใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะหนูเอาสี่ร้อยบาทนะสี่ร้อยบาทนะคะ ถ้าใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะพระนางพญาสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเราไปรายการที่สิบสี่กันเลยเนาะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพับปิดตา เอ่อผูคุกลักนะคะ มันอ้วนปุ๊กลุกเลยนะคะ กลมดิ้งเลยนะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ พระอ้วนปุ๊กลุกเลยนะคะ อันนี้ สี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาท ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะคะ สิบห้านี้เป็นพระหน้าปกเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะนี่ค่ะ สนใจโทรมาปิดกันได้เลยนะ มีแต่พระสวยๆพระบานๆนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้นะคะคนลูกค้า นี่ค่ะ องค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าสวยมากๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดกันได้นะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกอันนี้เขาเรียก อะไรอย่างก็หมอนกกระแตนะคะมันมีปิดทองด้วยเนี่ยเนี่ย มัน ได้มาแบบนี้นะ เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะหมอนกกระแตนะคะ นกกระแต ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนี้เป็น หมากทุยนะคะวัดหนังหลวงปู่เอี่ยมนะคะ อันนี้ลูกเล็กหน่อยนะคะอันนี้เอาห้าร้อยบาทนะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ เนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ อืม รายการที่สิบแปดนี้ รายการที่สิบแปดเป็นพระร่วงนั่งนะคะ พร้อมเรียบนะ มันจะแสะมันเมียบเมียบจะเต็มหู เอ่ออันนี้คุณตาบอกมันเป็นประหลอดประหลอดอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะหนู อืมหนูก็ไม่เข้าใจว่าประหลอดมันคืออะไรนะคะมัน มันยังไงอะประหลอด ตัวพระเป็นประหลอดด้วยยังไงนะคะ แกพูดอะไรไม่รู้ หนูก็ กั้นฟังนะคะคุณลูกค้าอันนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะ ถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดได้แกพูดแบบเคยนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ พระร่วงนั่งนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะมันเละมันมันมันเก่ามันมังหม่องมันยังพลาสติกมันขมุกขมัวเนาะมันเนี่ยเห็นไม่ชัดนะคะ อันอันนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทเนาะหนูบอกราคาหรือยังก็ไม่รู้ พูดไปแล้วก็ลืมนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะ แม่ค้านี่ได้หน้าลืมหลังซะแล้ว ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านี้เป็นพระปกนาดูนนะคะ พระปกนาดูนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่ค่ะ สามร้อยห้าสิบบาท สนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะต่อไปเป็นรายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนี้เป็น อุ้ย รายการที่ยี่สิบนี้เป็นเทวรูปนะคะเป็นเนื้อสำริดนะกูรบุรีสูงสี่นิ้วนะคะ อันนี้ทุนมันมาสูงมากอันนี้หนูเอาที่พันสองร้อยบาทนะคะพันสองร้อยบาทท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะนี่ค่ะ เทวรูปนะคะ แต่ว่าสวยมากเลยนะคะเนี่ย เนื้อสำริดนะ สนใจชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะอันนี้พันสองร้อยบาทนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะที่เบอร์โทร ศูนย์เก้ สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้ผ้าสวยๆไปครอบครองนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ